สวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บ BOTCHANA .com อีกเช่นเคยอ่า <laughs> มาผู้ชมเรามาเจออีกแล้วมาเจอกันทุกทีต้องทำกำไรกันทุกทีทุกครั้งไปเลยกับเว็บ BOTCHANA นะโอเคขอแนะนำหนึ่งสำหรับผู้ชมท่านใดที่สนใจจะลองมาทดสอบมาลองเล่น BOTCHANA ก็สามารถ add ไลน์มาสอบถามกันได้เลยที่แอด BOTCHANA มีแอดด้านหน้าด้วยแอด BOTCHANA แอดเข้ามาสอบถามได้เลยไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะจ๊ะนะโอเคมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าผู้ชมวันนี้ผมมาพร้อมทุน แปดหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตรงนี้เลยนะและเกมที่เราจะเล่นกันในวันนี้ผมดูจากกราฟสถิติแล้วเนี่ย บาคาร่าน่าเล่นมากเลยครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปที่บาคาร่าเลยโอเคเจอกราฟอย่างนี้นะผู้ชมรูปแบบการเล่นของเราแน่นอนต้องสวนบอทไปเลยทันทีควันนะแล้วก็ รูปแบบการเดินเงินผมจะเดินเงินที่เราบูแชร์เน้นจบเร็วจบไวกำไรงามต้องไว้ใจเราบูแชร์เท่านั้นส่วนกำหนดกำไรเป้าหมายวันนี้ผมจะเอาสัก สองหมื่น สองหมื่น สองหมื่นห้า สองหมื่นห้าไหวหรือเปล่าเดี๋ยวขอลองเคาะดูก่อน สองหมื่นห้า น่าจะไหวนะครับอ่ะประมาณนี้ละกันแล้วก็ขาดทุนไม่เกิน เจ็ดหมื่นห้าพัน ผมจะเอาไป แปดหมื่นละกันประมาณนี้แล้วก็ชิปเริ่มต้นผมจะเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะสร้างบอร์ดไปเลย พอสร้างบอร์ดเสร็จแล้วก็เริ่มบอร์ดเลยครับเพื่อไม่การเสียเวลาในการทำกำไรให้กับเรานะโอเคในตาที่หกสิบเอ็ดตัวที่สี่เขาก็กำลังเล่นกันอยู่เดี๋ยวเราเขาจบตานี้ก่อนสักครู่นะโอเคผู้ชมมาในตาที่หกสิบสองตัวที่สี่นะครับรอบนี้บอร์ดบอกว่า player มาแน่นอนแต่แน่นอนเราสวนบอทไปนะเราสวนไปที่เพเราสวนไปที่ banker เออไม่ใช่ player สิอ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรและผลออกมาเป็น banker ชนะไปนะผู้ชมเออเอาเด้มาไม้แรกของเราก็กำไรแล้วผู้ชมนะชิปที่ลง สี่พันห้าร้อย กำไรกลับขึ้นมา สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ตรงนี้เลยผู้ชม มาแล้วครับกำไรในไม้แรกรอบแรกของเราประเดิมกันมาเลยอย่างนี้นะ แน่นอนแน่นอนอันนี้ผู้ชมเพิ่งจะไม้แรกรอบแรกเองนะครับผมยังเหลืออีกตั้งหลายไม้หลายรอบนะกว่าจะถึงกำไรเป้าหมายเดี๋ยวผมจะ fast forward ไปและเราเข้ามาเจอกันทีตอนถึงกำไรเป้าหมายนะผู้ชมนะเดี๋ยวผม fast ไปเลยนะสาม สอง หนึ่งไปเลย โอเคเอาละครับท่านผู้ชมดูเหมือนว่าเราจะถึงกำไรเป้าหมายที่เรียบร้อยแล้วนะบอทบอกว่าดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วเราปิดไปเลยนะป้างนี่อ่ะเดี๋ยว refresh นั่นสักรอบนึงเพื่อความชัวร์ นี่ผู้ชมดูที่เป๋าตังค์ผมครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ตรงนี้เลยนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ตรงนี้เลยโอ้โห กำไรเรามาอย่างรวดเร็วนะผู้ชมนะเออ อ่ะโอเคไปดูที่ประวัติการเล่นต่อตาม step นะแล้วก็ดูข้อมูลนี่ผู้ชมเล่นมาทั้งหมดนะครับเก้ารอบเองเก้ารอบเท่านั้นนะชิมลงรอบล่าสุด สี่พันห้าร้อย กำไรรอบล่าสุด สี่พันห้าร้อย ตรงนี้เลยเออสั้นๆได้ใจความอย่างนี้ดิเออนะโอเคมา ดูที่กราฟรายได้กันต่อนะครับผมมาเริ่มจากตรงนี้นะแล้วก็กำไรรัวๆมาเลยนะก็แพ้ไป ชนะบ้างแพ้บ้างตาม step นะครับแล้วก็มาจบที่ตรงนี้นะกำไรรอบล่าสุด สี่พันห้าร้อย กำไรสะสม สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ กำไรสะสม สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ BOTCHANA ให้ lucky coin เรามาอีกแล้วที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ โอ้โห ให้กันอีกแล้วนะครับผมแจกกันอีกแล้วนะ BOTCHANA นะโอ้โหขอบคุณขอบใจกับไทย thank you อย่างยิ่งนะโอ้ รัก BOTCHANA นะครับผมเออนะจบกันไปแล้วผู้ชมจบกันไปแล้วนะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม นะใครที่สนใจสูตรนี้ก็อยากเอาไปเล่นไปทดสอบก็เอาไปเล่นกันได้นะผมไม่ห่วงอยู่แล้วนะครับผมไม่ห่วงวิชาผมอยากเห็นเพื่อนๆที่เข้ามาดูกันมีรายได้อ่ะมีกำไรมีรายได้กันนะครับผมอ่าไม่อยากเห็นใครขาดทุนหรอกนะเอาไปเล่นไปทดสอบกันนะผู้ชมอ่ะก็ประมาณนั้นนะใครที่สนใจจะลองเข้าไปทดสอบมาลองเล่น BOTCHANA ก็สามารถ add ไลน์มาสอบถามได้เลยที่แอด BOTCHANA มีแอดด้านหน้าด้วยแอด BOTCHANA add เข้ามาสอบถามกันได้เลยไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะจ๊ะนะโอเค สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะผู้ชมไว้คลิปหน้าผมมีอะไรอัปเดตยังไงก็ฝากติดตามในช่องนี้ด้วยสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ